สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผม อ่า สิพามาเบิงนะครับผมช่องเราวันนี้ช่องเราช่องก้องแคสเปอร์นะครับผม Official มื้อนี้สิพามาเบิง การทำงานในเกาหลีใต้นะครับ สำหรับ งานโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนะครับก็สิประมาณนี้นะครับเนาะเงินเดือนก็ แล้วแต่หม้องนะครับผมมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับว่าการทำงานเป็นจั่งใดนะครับผมเฮ็ดอิหยังแหน่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับผมอันนี้ก็สิเป็น อันนี้คือด้านนอกนะครับเนาะมันก็สิเป็นรถ เป็นหลังแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับผม เนี่ยรถเป็นหลังแบบนี้แหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาปูเตียงอยู่ในบ้านรถนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำกันยังไง
ก่อนอื่น
เอา
ให้นั่งเล่นก่อนหน่อย
ทำงานทำงานอย่าอู้ เพราะเราไม่ใช่คนเหนือ
เราขี้เกียจทำ
อย่า เอามา
มันเป็น ห้องนอนในรถนะครับผม สำหรับ โรงแรมนี้ก็จะมี ห้องที่เป็นบ้านแล้วก็เป็นรถ นี่คือห้องนอนในรถ อันนี้ก็จะมีเด็กหญิงคีเป็นคนทำ
สวยที่สุดในรีสอร์ท
แล้วก็ออกมาข้างนอก อันนี้จะเป็น ที่กินข้าวนะครับผม ที่กินข้าว เป็นห้องครัว ห้องครัวห้องครัว ห้องครัวเสร็จอันนี้จะเป็นห้องน้ำก็จะมี คนหนึ่งนะครับทำอยู่นี่
เป็นคนสวย
อ่าอันนี้ห้องน้ำสวยมากเลยนะครับผม นี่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  อันนี้ คนแก่คนหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ชมวิว อ๋อวิวสวยมากเลย เนี่ยก็จะมีเด็กหญิงน้อยๆทำอยู่นี่นะ นี่แน่ นี่แน่
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะปูอันนี้รองก่อน เพราะว่าข้างล่างเป็นพื้นปูน เราก็ต้องหลายๆชั้น
นะ
เพราะไม่งั้นมันก็จะปวดหลัง
นะคะ
นะคะ แล้วก็ตากล้องก็มาจับช่วยเราด้วยค่ะ
เอาเหรอจ๊ะ โอ้
นั่นตูดใช่ไหม
ผ้าห่มไปไหนลูก
นั่นไงอยู่ในตู้นะ
อ๋อ อย่างยาย
เอ๊ะค่ะพี่ไฮโอ การใส่ปลอกผ้าห่มนะคะ วิธีการก็คือ คือ
คืออะไร
<laughs> คืออย่างนี้แหละ
คือ คือแบบว่าจะพือออก พือออก
มีอะไรอ่ะ
แล้วก็พือตัวนี้ออก
จำแล้วก็ทำตาม เอาเอาฝั่งนั้นมา ทุกคนไม่ต้องตกใจดากนะคะ ดากอะ เต็มกล้องเลย นี่ไงมี mermaid ด้วย
นี่คือเป็น ห้องรถรถรถ คาราบังนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการดึงผ้าให้ตึงกว่านี้นะครับผม อันนี้คือปูเบื้องต้นแล้วก่อนนะครับผม แล้วก็จะทำความสะอาดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบตู้เก็บเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของ ชั้นเก็บของซื่อๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็ชั้นเก็บของ อ่ะอันนี้เปิดไว้ นี่ก็จะเป็นชั้น เก็บของ เป็นตู้เย็นนะครับผม ตู้เย็น
น่าจริงมันใช่ไม่ออก
พวกนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของเหมือนกัน เนี่ยอันนี้จะเป็นพวกวาง ของนะครับสันวางของ ได้ อันนี้ วางรองเท้านะครับเนาะ วางทางนี้ก็คือกัน วางรองเท้า นะครับวางรองเท้า
นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อันนี้จะเป็นเครื่องเครื่องเฮ็ด
ความร้อน
ความอุ่นนะครับเนาะ คือก็ก็งามดีเนาะครับเนาะเป็นรถเป็นหลัง เอาไปนอนทงนอนนาได้เลยครับเนาะเนาะแนวนี้เนาะ ห้องกินข้าวอันนี้นี่ เพิ่นก็สิล้างห้องน้ำนะครับผม แบ่งหน้าที่กันอันนี้ก็เฮ็ดครัว ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดครัว ผู้หนึ่งก็เฮ็ด รถ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ประกวดนางงาม <laughs> เชิญค่ะเชิญมาดูข้างในเร็ว
ครับก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะครับเนาะสำหรับการทำความสะอาดมื้อนี้นะครับผม สำหรับค่าห้องพักนะครับต่อคืน ถ้าเป็นแบบเป็นรถ ที่แบบเฮ็ดไปว่างหันนะครับผมก็สิตกอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นวอนกับตีเป็นเงินไทยก็สิอยู่ประมาณ อ่า สี่พันห้าร้อย เกือบ ห้าพัน เนาะครับเนาะ ก็ ถือว่าก็แพงอยู่เนาะครับเนาะ ก็ นี่ล่ะเฮ็ดงานในเกาหลีก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับผมมื้อหนักแหน่มื้อบายแหน่สำบายแหน่ก็ปนกันไปจั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้กันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ รีสอร์ท
ไม่ นี่พวกเราเองเนี่ย เนี่ยเขามองให้แม่อยู่เนี่ย <laughs> เดินทาง
ให้เห็นกระจกให้เลยเนี่ย พอแล้ว